อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีทอภิชาติ ต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับทักเข้ามาหาผมว่าพี่ช่วยอัปเดตในเรื่องของการก่อสร้างฟาร์มใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของ detail การเลือกใช้วัสดุต่างๆให้ผมฟังหน่อยครับวันนี้ผมเสร็จธุระ อาจจะค่ำหน่อยตอนนี้เกือบจะหกโมงเย็นจะพาทุกท่านนั้นไปชมนะครับว่าการก่อสร้างของเราไปถึงไหนแล้วและก็ในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับที่ฟาร์มใหม่ของพวกเราเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้คือด้านหน้าที่ติดถนนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหกโมงเย็นนะครับก็จะมืดๆนิดนึง นะครับด้านหน้าผมก็วันนี้ได้สั่งดินมาลงนะครับป๋ากับน้องเอามาลง ประมาณทักสามสิบรถได้นะครับตรงโน้นก็จะทำเป็น ร้านกาแฟนะครับที่อยู่ติดถนนนะครับส่วนที่อยู่ติดกับโรงเรือนตรงนี้จะเป็นที่พัก ของผู้จัดการฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นที่รับแขกพี่น้องเรานะครับที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มกัน นี่ฮะ นี่คือด้านหน้าของฟาร์มเรานะครับทำเป็นสีตัดกัน นะเป็นประตูเลื่อนแขวนบนนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับความยาวประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับทั้งหมดจนสุด โน่นนะครับ ผมจะทำโรงเรือนไปในทางเดียวกันกับทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะทำให้เรานั้นได้ร่มเงาตลอดทั้งวันนะครับนี่ก็คือที่เราทำนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับ เอ้งานยังไม่เสร็จนะครับ กำลัง ประกอบตาข่ายนะครับแล้วก็ติดในเรื่องของประตูกรประตูนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่ ประมาณร้อยล็อกด้านหลังนะครับที่ยังไม่เสร็จ นี่ฮะ ความกว้างแต่ละล็อกอยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับคือโรงเรือนนี้นะครับผมออกแบบโครงสร้างและก็ให้ช่างมาทำ เราก็เลยต้องควบคุมในเรื่องของการก่อสร้างด้วยนะครับในเรื่องของการเลือกวัสดุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ หลังจากเทคานขึ้นมาประมาณ สามสิบ เซนเราก็จะก่อบล็อกขึ้น สอง ก้อนนะครับ ด้านข้างตัวที่กั้นระหว่างห้องนะครับ เราก็จะใช้บล็อกอยู่ที่ สาม ก้อน ด้านหลังนะครับ เราจะใช้บล็อกอยู่ที่ สี่ ก้อนนะครับ ก็จะได้รูปทรงแบบนี้พอดีนะครับ ความกว้างนะครับ ท่านจะทำกว้างเมตรหนึ่ง ลึกเมตรห้าสิบ หรือกว้างเมตรหนึ่ง ลึก สอง เมตรก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของโครงตาข่าย ผมใช้เหล็กไม่ใหญ่นะครับ ผมใช้เหล็กสามหุนนะครับ ในเรื่องของ การยึดโครงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในและก็ประตูนะครับ ใช้เหล็กเส้นสามหุนทั้งหมด ซึ่งเหล็กตันเหล็กเส้นเนี่ยผมมองว่ามันคงทนมากกว่าพวกเหล็กกล่องเหล็กแป๊บนะครับ และที่สำคัญคือราคาถูกกว่า ปริมาตรกับราคาเนี่ยพวกนี้มันจะถูกกว่า และก็ใช้งานได้ค่อนข้างทนทานมากกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนน้ำโดนอะไรต่างๆเนี่ยถึงจะเป็นสนิมก็ไม่ทะลุไม่ผุไม่ขาดนะครับ ไม่กร่อนง่ายนะครับ นี่คือข้อดีของเหล็กเส้น ส่วนในเรื่องของตาข่ายที่ใช้นะครับ ทั้งหมดภายในเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เป็นตาข่ายลวดเคลือบพลาสติกนะครับ ลวดเคลือบ พี วี ซี สีเขียวที่นี่ของเราใช้ตาหกหุนกับตาหนึ่งนิ้วนะครับ ใจผมก็คืออยากจะได้ตาหนึ่งนิ้วเนี่ย ฝั่งนี้ตาหนึ่งนิ้วนะครับ แต่ทางร้านส่งเขาสั่งของให้ไม่ครบนะครับ ก็เลยต้องใช้ตาหกหุน แต่ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ถ้าได้ตาหนึ่งนิ้วเนี่ย มันจะได้ลวดที่เส้นใหญ่กว่า ความคงทนจะดีกว่านะครับ นี่นะครับ ประตูมีกลอนทุกบานนะครับ เปิดเต็มบานเลยนะครับ นี่ถ้าผมเปิดให้ดูนะครับ นี่คือเปิดได้เต็มบานนะครับ อยู่ที่ล็อกละหนึ่งแม่นะครับ ที่เราทำไว้ ทั้งหมดเนี่ยเกือบสองร้อยล็อกนะครับ ใช้กันยาวๆเลย หรือเราอยากจะทำเป็นโชว์รูมนะครับ เอาหนุ่มๆมาครอบ ล็อกละตัวก็สามารถอยู่ได้ และก็ดีกว่าสุ่มด้วยนะครับ การันตีนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณเมตรหกสิบนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตะข่ายทับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องทำโครงสร้างแต่ละล็อกเนี่ยจนถึงหลังคาด้านบนนะครับ คือมันจะสิ้นเปลืองมากเกินไป เราจะทำแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตะข่ายปิดทับด้านบนเลย แบบนี้ประหยัดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ ด้านบนเนี่ยถ้าเราจะทำความสะอาดตะข่ายมันก็สามารถเอื้อมถึงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราทำจนสุดโน่นก็คือเราต้องแบบเข้าไปเอาไก่ออกมาก่อน แล้วก็ค่อยทำความสะอาดด้านบนนะครับ แต่แบบนี้ดูแลง่ายแน่นอนนะครับ ส่วนตรงกลางที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับ จากหัวจรดท้ายโน่น ความกว้างจะอยู่ที่สองเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ สามารถครอบสุ่มได้อยู่แถวหนึ่ง ยาวเลยนะครับ ประมาณ สุ่มร้อยใบเนี่ยสามารถครอบได้ ถ้าเราครอบสลับฟันปลากันนะครับ นะตรงนี้เราก็จะเทพื้นเข้ามาข้างละ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ซ้ายขวา ตรงกลางจะเหลือไว้อยู่ที่หนึ่งเมตรเศษๆแล้วก็จะเอาทรายมาลงเพื่อที่จะครอบสุ่มนะครับ สามารถครอบสุ่มได้ นี่นะครับ มืดๆหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่หกโมงเย็นแล้ว นะครับ ส่วนโครงสร้างด้านนอกเสา นะครับ ผมจะใช้เหล็กสองคูณสอง นะครับ เหล็กไม่ใหญ่นะครับ และก็โครงด้านบนเนี่ยจะใช้สองคูณหนึ่งแต่ความหนาค่อนข้างสูง นะครับ หนา หนึ่งจุดห้า ขึ้นทั้งหมดนะครับ เหล็กที่ผมนำมายึดโยง อ่าอย่างโครงสร้างด้านนอกนะครับ โครงสร้างหลัก นะฮะ เห็นไหมครับ เสาไม่ใหญ่นะครับ คือเราอาศัยว่าในการทำโครงด้านในนะครับ เราก็จะทำทำการยึดแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อ่า ตรง ตรงกลางตรงนั้นเดี๋ยวจะให้ช่างยึดตะข่าย ยึดโครงตะข่ายกับ ตรงจั่วด้านบนนะครับ ตรงแปด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการค้ำแล้วก็ดึงกันโดยอัตโนมัตินะครับ เลยไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้ในเรื่องของเสาใหญ่ นะครับ นี่ก็คือเป็นการลดต้นทุนแล้วก็สามารถให้มันใช้งานได้ ต้านทานลมได้ นะครับ ถ้าเรายึดทั้งหมดแล้วนะครับ เราโยกยังไงก็ไม่ขยับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตาข่ายด้านนอกเนี่ย ตาข่ายข้างนอกนะครับ เราก็จะใช้ตาข่ายลวดถัก นะครับ ตาสองนิ้ว ส่วนโครงตาข่ายก็จะใช้เหล็กสองคูณหนึ่ง นะครับ ยึดแบบนี้นะครับ นี่ป้องกันการโยกป้องกัน เพื่อความแข็งแรง นะครับ พาเดินดูนะครับ ตรงกลางนะครับ เขาเรียกว่าอกไก่ถ้าภาษาบ้านเราเนาะ ก็จะเดินสายไฟนะครับ เป็นท่อ อ่า แล้วก็หลอดไฟนะครับ เรียงยาวไปนู่นเลยนะครับ ใช้หลอดไฟไม่เยอะนะครับ ประมาณหกหลอด โรงเรือนนี้ หกเจ็ดหลอดประมาณนั้น นะครับ หัวจะหลดท้าย เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่นะครับ ช่างกำลังจะติดตะข่ายประตูด้านหน้า นะครับ พาไปชมด้านหลังนิดนึงนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยผมก็จะทำเป็น ที่คัดหนุ่มๆนะครับ สังเวียนอะไรทุกอย่างก็จะอยู่ด้านหลัง ช่างทำมาตรฐานมากเลยครับ นี่นะครับ ด้านหลังของเรา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำรั้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนใหญ่ มีสังเวียนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ กอไผ่ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ก็กำลังโตนะครับ ที่นี่ก็ก็จะใช้ในเรื่องของ บ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ ปั๊มน้ำขึ้นไปเก็บไว้นู่นนะครับ นี่คือ ระบบของเราที่เราใช้อยู่เพื่อประหยัดนะครับ ใช้น้ำเท่าไหร่ก็ไม่เปลืองไฟ นะฮะ มีพื้นที่เหลือกว้างมากครับ ด้านหลังสร้างบ้านได้เป็นหลัง นะครับ นี่ ส่วนในเรื่องของด้านข้างนะครับ มาดูนะครับ ด้านข้างจะเหลืออยู่ประมาณข้างละสี่สิบเมตร นี่นะครับ จากนี่ไปจนถึงรั้วนะครับ เราก็จะทำรั้วกำแพงมาอีก แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้สองแถว สามแถวกับไผ่นะครับ ด้านข้างของแต่ละฝั่งนะครับ เราก็จะทำ อ่า เป็น คอกใหญ่นะครับ แล้วก็กั้นเป็นคอกใหญ่เพื่อที่จะปล่อยหนุ่มๆ เพื่อที่จะปล่อยหนุ่มสาวอายุประมาณ สี่ห้า เดือนเป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะย้ายออกมาจากคอกด้านในนะครับ หลังจากที่ให้แม่เขาเลี้ยงแล้วนะครับ ติดกิฟทำประวัติทำวัคซีน ก็มาปล่อยตรงนี้ นะครับ ฝั่ง เราจะทำอยู่ประมาณข้างละหกล็อก นะครับ ถือว่าเป็นคอกใหญ่ที่สามารถบรรจุ หนุ่มสาวได้ประมาณคอกละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ตัว นะครับ หรือว่าอาจจะถึงร้อยตัวก็ได้นะครับ สามารถบรรจุได้แน่นอน นะครับ นี่ ที่หลับที่นอนนะครับของล็อกใหญ่ของหนุ่มสาว ผมก็จะใช้ตรงชายคาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างในเรื่องของ คอนนะครับ ที่หลับที่นอนตรงชายคาตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะว่าผมทำชายคาเผื่อออกมายาวกว่าปกตินะครับ อ่า จากปกติเขาจะใช้อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง แต่ผมทำออกมาเมตรแปดสิบ นะครับ สามารถเอาหนุ่มสาวมานอนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นที่หลับที่นอนของเขา คือใช้ทุกตารางเมตรให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด นะครับ นี่คือตะข่ายรอบนอกนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกัน ด้านนี้เป็นทิศเหนือนะครับ ฝั่งทางโน้นก็คือทิศใต้ นี่เลย คือทำทีเดียวให้มันคุ้มนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวๆ สามารถเป็นคอกเลี้ยงรุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่ผมทำ ฝั่งนี้ก็จะทำเป็นล็อกเหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะเป็นล็อกล็อกใหญ่เหมือนกัน นะครับ ประมาณข้างละหกล็อกนะครับ สบายนะครับ ที่นี่จะเป็นแหล่งที่ผลิตพม่าในดงเชิงเป็นส่วนมาก นะครับ ถ้าล็อกไม่เต็มเราก็จะเอาแม่พันธุ์เชิงมาผสมที่นี่อีกข้างหนึ่ง เพราะว่าล็อกผสมที่นู่นค่อนข้างเต็มแล้วนะครับ ในตอนนี้แล้วก็มีพี่น้องนั้นฝากผสมค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกต้นไม้ไว้ เดี๋ยวได้เร่งในโตแป๊บเดียวนะครับ ปีเดียวท่วมหัวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีปุ๋ยสูตรพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้ปล่อยให้เขาเติบโตธรรมชาติสักครู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จธุระก่อนมาจัดการ โอเคครับ นี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ พาพี่น้องทุกท่านนั้นมาชมนะครับ มาอัปเดตว่าฟาร์มใหม่ของเราเนี่ยสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ว่าที่ตอขรรค์ชัยเนี่ยเราเพาะจริงไหม เราส่งออกตลอด แต่ว่าเราเพาะจริงหรือเปล่านะครับ เราพัฒนาจริงหรือไม่นะครับ ที่นี่ก็คือเป็นจุดที่สามที่เราจะทำนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ข้ามไปประมาณนาทุ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมขุดสระถมที่ไว้แปลงนั้นก็ประมาณนี้แหละนะครับ พื้นที่ประมาณนี้แหละ สามารถทำโรงเรือนได้ ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนน ตรงนั้นก็ติดถนนนะครับ แต่ตรงนั้นเนี่ยผมจะสร้างฟาร์มไว้ด้านในนะครับ ด้านนอกติดถนนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของทุ่งนานะครับ นี่ก็คือพามาชมนะครับ ค่ำมืดละ หกโมงสิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่นี่เราจะเน้นในเรื่องของความคลีนมากที่สุด ความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการดูแลในคอกนะครับ แล้วก็บริเวณฟาร์มทุกอย่าง ผมจะทำให้สะอาดที่สุดนะครับ ที่นี่นะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่จะมาทำงานกับผม ต้องเน้นที่ความสะอาดเป็นหลักนะครับ ต้องเน้นที่ความสะอาดเป็นหลักนะครับ เราจะทำให้คลีนที่สุดนะครับ ที่นี่เพราะว่าจะเป็นที่ที่ต้อนรับพี่น้องที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีในเรื่องของเรือนรับรอง มีร้านกาแฟนะครับ ร้านจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกินกาแฟทานกาแฟ ถือว่าได้เป็นที่ต้อนรับนั่งเล่นพูดคุยกันกับพี่น้องที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายในเรื่องของการว่าต้องขายยอดขายกาแฟต้องดีอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้คิดกังวลในเรื่องนั้นนะครับ ผมทำเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ เราก็ทานกาแฟอยู่แล้ว ตอขรรค์ชัยฟาร์มเราเน้นทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความสุขนะครับ ความเรียบง่ายความสบายนะครับ ถ้าเรามีความสุขในการดำเนินชีวิตทุกวันนะครับ การพัฒนาอะไรขึ้นมาก็ตาม มันก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือผมคิดแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้พามาทัวร์นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพทั้งคนทั้งไก่ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยยะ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